สื่อสารไม่เคยมั่นใจ เรียงประโยคยังไง ไม่รู้ค่ะครู วันนี้นะคะพลอยมีประโยคสวยๆ กับคำศัพท์ที่คุณจะใช้ในชีวิตประจำวันได้เลย สื่อสารได้อย่างมั่นใจนะคะ ฝึกใช้ฝึกพูดไปพร้อมพลอยค่ะ ถ้าพร้อมแล้วพร้อมไหมคะ พร้อมแล้วไปค่ะ Don't eat too much spicy papaya salad. Don't eat too much spicy papaya salad. คำว่า too much นะคะ แปลว่ามากเกินไป อย่างเช่นมันหวานเกินไป คุณจะเปลี่ยนคำว่า spicy เป็นคำว่า sweet too much sweet too much sweet อ่ะเอาไปเข้าประโยคนิดนึง กาแฟนี้มันหวานเกินไป This coffee is too much sweet. This coffee is too much sweet. Too much อะไรที่เยอะเกินไป อย่างเช่น too much spicy ก็คือเผ็ดเกินไปนั่นเองนะคะ อ่ะ papaya salad ของเรานะคะ papaya salad ภาษาไทยเนาะ ภาษาอังกฤษ papaya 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 salad salad <laughs> พูดแล้วจะโดนตีปากไหม salad salad นะคะ อ่านว่า salad แซ่ดังๆ เลิดเบาๆ salad salad คุณเคยเห็นแซลมอนสลัดไหมคะ ฝรั่งเนี่ยอ่านแค่แบบเหมือนไม่ตั้งใจอ่าน salmon salad salmon salad salmon salad <laughs> salmon กับ salad salmon salad. Can I have a salmon salad, please? Can I have a salmon salad, please? แบบนี้คือขอสลัดแซลมอนที่หนึ่งค่ะ คนไทยเราท่องไปเลย Can I have salmon salad? ฝรั่งก็งง ตลอดชีวิตได้ยินว่า salmon salad salmon salad salmon salad โอเคไหมทีเนี้ยมันก็เป็นเหตุผลว่าทำไมเราต้องฝึกเสียงฝรั่งนะคะ เพื่อสื่อสารกับฝรั่งค่ะ salad. Don't eat too much spicy papaya salad. อันนี้เราคิดลิงก์สถานการณ์ของเราไปบอกเพื่อนฝรั่งอย่ากินเยอะไป ไม่งั้นจะทำไม You might get the runs. You might get the runs. The runs ในที่นะคะ ก็คือจุดจูดนะคะ ก็คืออุจจาระแตก <laughs> จุดจูดวิ่งเข้าห้องนะคะ You might get the runs. คุณอาจจะท้องเสียได้You might get the runs คำว่า might นะคะ มีความเป็นไปได้ 50-50 อาจจะเกิดขึ้น You might get the runs. The runs ในที่นี้ไม่ได้แปลว่าวิ่งนะคะ แปลว่าท้องเสียจูดๆ เพราะว่าทำไม ต้องวิ่งไปเข้าห้องน้ำไงYou might get the runs. You might get the runs. สมมติวันนี้ไม่สบาย บอกเพื่อนว่า เออ วันนี้ไม่สบายท้องเสีย Sorry, I can't go to work today because I have the runs. I can't go to work today because I have the runs. เพื่อนก็แบบเข้าใจละ อ๋อ เมื่อวานแกกิน too much spicy papaya salad นั่นเองนะคะ ปูปลาร้าขอพริก 500 เม็ดนะคะ โอ้วันนี้ get the runs เลย ต่อไป You're late. I'll give you some slack this time. คำว่า slack ในที่นี้นะ มันแทนว่าเชือกนะคะ คุณลองคิดภาพคุณเป็นเจ้า ย้อนสมัยโบราณนะ คุณเป็นเจ้า แล้วมีทาส แล้วคุณผูกทาสไว้ เวลาที่ทาสของคุณนะคะ ไม่ทำตามใช่ไหมคุณก็กระตุกเชือกกระตุกเชือกทำไมมันก็ไปรัดเขามันก็ไปดึงคอเขากระตุกเชือกกระตุกเชือกมีความซาดิสนิดนึงดังนั้นนะคะ ถ้า give you some slack ก็คือเอาหย่อนให้อ่ะเชือกเชือกเนี่ยหย่อนให้ พอหย่อนแล้วทำไมทาสก็จะแบบเออผ่อนคลายมากขึ้น ไม่กดดันดังนั้นมันก็เป็นสำนวนนะคะ เอามาใช้ว่า เออ หย่อนหย่อนให้หยวนหยวนให้ละกัน You're late, I'll give you some slack this time. แกไปสายนะ แต่ I'll give you some slack this time หยวนหยวนให้ละกันรอบเนี้ย ถือว่าแบบ1นาทีไม่เป็นไร You're late, I'll give you some slack this time. อ่ะเวลาฝึก you are นะคะ อ่านว่า you're you แล้วก็ er ข้างหลัง you're คำว่า late อย่าลืมเสียงทอทหาร ไม่ใช่ late ดอเด็ก late เพราะว่าฝรั่งคือเสียงที่มาต่อกัน l l e l eight l eight เป็น late late เห็นไหมมี t ด้วยนะคะ You're late, I'll give you some slack this time. อ่า time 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 สระ I I ดังนั้น time ลงท้ายด้วย m time time. You're late, I'll give you some slack this time. You're late, I'll give you some slack this time. เวลาใช้ประโยคเราจะมั่นใจถ้าเรารู้เรามีความรู้ว่ามันออกแบบนี้ อ๋อ มันพูดแบบนี้ แล้วเราก็ฝึกค่ะ คุณอะดูพลอยนะคะ เหมือนง่ายนะคะ คุณลองขยับปากคุณดูให้ได้เสียงเหมือนพลอย เนี่ย คุณจะได้ทักษะไปด้วยค่ะ ต่อค่ะ Better late than never. Better late than never มันเป็นคำที่ง่ายนะจริงๆ แต่มันมีรายละเอียดค่ะคำว่า better สามารถออกได้ 3 แบบด้วยกัน แบบที่ 1 อ่านว่า better ชัดๆนะ better แบบที่ 2 อ่านว่า better แบบดอเด็กนะคะเมกันเนี่ยชอบแบบขี้เกียจออกเสียงทีหายใจเยอะออกเป็นดอเด็กเลย better better หรือถ้าเป็นคนอังกฤษแบบขี้เกียจเหมือนกันนะคะ better <laughs> ออกแค่นี้ better late than never <laughs> พูดอะไรคะ คุณคะ คุณเป็นคนอังกฤษ คุณพูดอังกฤษได้ไหมคะ ฉันไม่เข้าใจ อ่ะ โอเค เดี๋ยวพูดใหม่ Better late than never. Better late than never. เวลาพูดนะคะ better late than never. Better late than never. คำว่า than นะ มีเสียงแบบสอเสือกัดลิ้นมีอือข้างตรงคอ than than คำว่า than นะคะ สามารถออกเป็นดอเด็กได้เลยเวลาพูดเร็วนะ ไม่ต้องชัดก็ได้ อ่ะ better late than never แบบช้าอ่ะแบบเร็ว better late than never. Better late than never. จริงๆจะพูดชัดคำนี้ มันต้องขยับปากแบบว่า แล้วก็กรูอีกสักรอบนะคะ เพราะว่าลิ้นต้องอ่อนนะคะ พื้นที่ในปากต้องมีนะคะ อ้าปากให้กว้างขึ้นถ้าคุณพูดไม่ชัดตอนนี้ เพราะมันมีทั้งเสียง R better แล้วก็มีเสียง L เสียง L นะคะ late มีสระ A ที่แบบที่ต้องใช้พื้นที่ปาก แล้วก็มี than มีลิ้นต้องกัดด้วย than never ver อีกรอบนะคะ ver เสียง ver อีก oh my god หลายเสียงมาก อ้าปากเราเลยค่ะ Better late than never. Better late than never. Better late than never.
Never v แบบ v อย่าลืมเสียง v เสียง v พุงต้องยุบนะคะ ถ้าไม่ยุบไปออกกำลังค่ะ จริงๆ <laughs> พุงยุบเวลาพูด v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  เส้นเสียงจัน v v v อ้าว โอเค ต่อนะ อันต่อไปเดี๋ยวไม่ได้เรียนละอ่ะ It had better not happen again. It had better not happen again. ทั้งหมดเนี่ยแปลว่ามันจะดีกว่านี้นะ ถ้าจะไม่เกิดขึ้นอีกนะ แกสายใช่ไหม แล้วแกยังมาอ้างอีกว่า better late than never เออเจ้านายก็บอก it had better not happen again. It had better not happen again. Had better แปลว่า should ถ้าใครเคยเรียน should แปลว่าควรจะ ดังนั้น it had better หรือ it should นั่นเองนะคะ not happen again คือไม่ควรจะเกิดขึ้นอีกนะ อย่าทำอีกนะ It had better not happen again โมโหนิดนึงจะได้จำได้ It had better not happen again. It had better not happen again. แก ฉันฝากซื้อผ้าอนามัยหน่อย เพื่อนกลับมา เอ้ามาแล้วแก เอาผ้าอนามัยอะแก ลืมอะแก It had better not happen again. It had better not happen again. เห็นภาพนะ เห็นภาพ ไปต่อค่ะ อ่ะ She felt terrified. She felt terrified. She felt terrified. คำว่า fied ดอเด็กไปเลย for r ยดอเด็ก terrified terrified ตรง r อย่าลืมเสียง r เสียง r นะคะ เสียง r ใครยังไม่ได้ กลับไปดูวิดีโอหลาย ๆ ครั้งพลอยจุกกรูไปหลายรอบนะคะทุกคน ทุกคนต้องได้แล้วนะเสียง r เนี่ย r r r She felt felt มันมีทอทหารค้างไว้ ค้างไว้ตรงทอทหาร พูด terrified ต่อเลย She felt terrified. She felt terrified. She felt terrified. Terrified terrified แปลว่ารู้สึกแบบแย่ รู้สึกแบบ sad รู้สึก upset terrified terrified She felt terrified. ถ้าใครเคยเล่นเกมเต้นมันมีคำหนึ่งแต่เป็นคำดี terrific terrific ก็คือเวลาเหยียบเกมเต้นถูกใช่ไหมสุดยอดนะ คือแบบ amazing awesome terrific นั่นเองค่ะ โอเค ต่อไปนะคะ She had been treated badly. She had been treated badly. Treat นะคะ มีหลายความหมายนะ สามารถหมายถึงฉันเลี้ยงแกเอง อ้าว มื้อนี้ฉันเลี้ยงแกเอง เราจะพูดกับเพื่อนผู้โชคดีว่า It's my treat. It's my treat แปลว่าฉันเลี้ยงแกเองแต่ treat นะคะ แปลว่าปฏิบัติ ปฏิบัติในที่นี้ she had been treated หมายถึงว่าหล่อนถูกปฏิบัติแบบไง badly แบบเลวร้ายแบบไม่ดีเลย badly badly อย่างใช่ไหมอย่างเลวร้าย treated ปฏิบัติ ถูก รู้ได้ไงว่าถูก Be บวก verb 3 ใช่ไหม be บวก verb 3เนี่ยเป็นแบบ passive voice passive voice คือประธานถูกกระทำในที่นี้ประธานถูกปฏิบัติแบบไม่ดี She had been treated badly. She had been treated badly. แกสมมติว่าแกอะตดใส่ฉันใช่ไหมฉันจะพูดกับแกว่า I had been treated badly. I had been treated badly by you. How could you do that? ทำไมแกทำแบบนี้กับฉัน แกปฏิบัติต่อฉันไม่ดีเลย อ่ะ เอาไปใช้ในสถานการณ์ของคุณ <laughs> อ่ะ ประโยคต่อไป She wasn't willing to let go of it. She wasn't willing. Willing ในที่นี้แปลว่าเต็มใจ ไม่ต้องการ She wasn't willing คือแบบหล่อนไม่ต้องการไม่เต็มใจเลยทำไม To let go of let go of นะคะ เป็น 3 พยางค์ที่มีความหมาย 1 ก็คือปล่อยวาง 3 พยางค์เวลาคุณจะปล่อยวางอะไร let go of something let go of something something ในนี้ก็แทนด้วยคำนามอย่างเช่น เวลาคุณปล่อยวางคุณต้องปล่อยวางสิ่งที่ไม่ดีใช่ไหม Let go of your sadness ปล่อยวางความโศกเศร้า Let go of your worry ปล่อยวางความกังวล Let go of your anxiety anxiety ปล่อยวางความวิตกanxiety แปลว่าความวิตก worry แปลว่าความกังวลนะคะ แล้วก็ sadness ก็คือความเศร้า Let go of your worry, anxiety and sadness แบบนี้ She wasn't wasn't มาจาก was not. She wasn't willing. She wasn't willing she ไม่เต็มใจ she ไม่ต้องการที่จะปล่อยวางเรื่องนี้ไปเลย เรื่องไหน เรื่องที่เมื่อเช้าอ่ะมีผู้หญิงคนนึงนะคะไผล้มไว้ในลิฟต์ She wasn't willing to let go of it. เออเพื่อนฉันเนี่ย wasn't willing <laughs> ทำไมตัวอย่างอุบาทงี้ <laughs> อ่ะเห็นภาพภาพอ่ะประโยคเมื่อกี้ใช่ไหมมีผู้หญิงคนนึงนะคะ เข้าไปในลิฟต์ใช่ไหมแล้วลิฟต์เนี่ยมีคนผายลมทิ้งไว้อะเออ ทั้งวันเลยอะชีคาดแค้นมากอะกับคนที่ผายลมทิ้งไว้อะชีแบบ she wasn't willing to let go of it. She wasn't willing to let go of it. เห็นภาพไหมดังนั้นถ้าสมมติว่าเราไม่เต็มใจที่จะปล่อยวางคนที่แบบผายลมไว้ในลิฟต์ตอนเช้า เราสามารถพูดได้ว่า I wasn't willing to let go of it. I wasn't willing to let go of it. สถานการณ์ก็เห็นภาพชัดนะว่ามันเลวร้ายมันเหม็นมากอะแต่ในที่นี้นะคุณลองคิดถึงสถานการณ์ที่แบบคุณแบบว่าถูกปฏิบัติไม่ดีอะแล้วคุณไม่อยากปล่อยวางนะคะ คุณสามารถพูดได้ว่า I wasn't willing to let go of it. ฉันไม่ปล่อยวาง ฉันจะจำ ฉันจะไปหาคนที่มันผายลม ฉันจะไปตามคนที่ทำไม่ดีกับฉัน She wasn't willing to let go of it. เปลี่ยน she เป็น I. I wasn't willing to let go of it.
I wasn't willing to let go of it เนี่ย go of it fit นะคะ เชื่อมเสียงด้วย go of it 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 มาจาก go of it นะคะ She wasn't willing to let go of it. She wasn't willing to let go of it. ตอนนี้นะคะเราก็ได้ฝึกการออกเสียงไปแล้ว เรารู้คำศัพท์ไปแล้ว เรารู้วิธีการใช้ รู้หลัก grammar แทรกไปนะคะ เวลาที่เราเรียน จริงๆ หลักการมันเยอะมากเนาะ ถ้าเรียนเยอะทีเดียวเนี่ยอ้วกแตกนะ ค่อยๆเรียนไป ค่อยๆเก็บไปนะคะ มาเรียนพร้อมกันค่ะ อ่ะ ทีเนี้ยเราจะมาฝึกกันอีกรอบ คุณเรียนแล้วคุณต้องใช้ได้ ใช้เป็น คุณจะได้ไปเรียนเรื่องอื่นต่อ มันอีกเยอะนะ อ่ะ ตั้งใจค่ะ ฝึกพร้อมพลอย พูดตามเลย Don't eat too much spicy papaya salad. Don't eat too much spicy papaya salad. You might get the runs. You might get the runs. You're late. I'll give you some slack this time. You're late. I'll give you some slack this time. Better late than never. Better late than never. It had better not happen again. It had better not happen again. She felt terrified. She felt terrified. She had been treated badly. She had been treated badly. Treated. Treated. She had been treated badly. She wasn't willing to let go of it. Of it. She wasn't willing to let go of it. She ก็มีความคัดแค้นนะคะ wasn't willing to let go of it ลองแต่งประโยคของตัวเองเพื่อความสนุกสนาน ลองจินตนาการเพิ่ม จะได้ใช้เป็น จะได้ฝึกได้เลยนะคะอ่ะถ้าคุณชอบประโยคพวกนี้ อยากเห็นเยอะๆนะคะ เห็นตัวอย่างสัก 100 สถานการณ์ในชีวิตประจำวัน วันนี้เป็นเจ้าของคู่มือพูดอังกฤษมั่นใจ Magic Talk ได้แล้วนะคะพลอยมีถึง 1,000 ประโยคบวกบวกบวก จริงๆมันมีประมาณ 1,200 ประโยคนะคะ ที่คุณหยิบใช้ได้เลยในสถานการณ์ชีวิตประจำวัน ที่คุณสามารถเห็น pattern การใช้ คนไทยอยากพูดอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าไม่รู้จะพูดยังไง พลอยรวบรวมการพูดของคนไทยนะคะ ผนวกไปกับความรู้ในการใช้ภาษาอังกฤษในการสื่อสาร คุณจะได้ประโยคที่สื่อสารได้เลย 1,000 บวกบวกประโยค ได้อย่างมั่นใจนะคะ และถ้าใครชอบแบบพลอยพูดคุณพูดตามพลอยพูดคุณพูดตามนะคะ เรามีแบบ audio ด้วยนะคะ ให้คุณสามารถฝึกในรถเวลาว่างๆ นั่งรอ BTS ไม่รู้จะทำอะไร เอาของครูพลอยเนี่ยนะคะมาฟังนะคะ ถ้ามีคนฝึกพูดตามในใจนะคะ ถ้าไม่มีคนฝึกพูดตามเสียงดังได้เลย ถ้าไม่ไหวแล้วนะคะ เอาไปพูดในห้องน้ำคนเดียวดังๆได้ค่ะถ้าอยากได้นะคะ ก็แอดไปที่ LINE @englishsmile @englishsmile เป็นเจ้าของได้แล้วสำหรับโปรโมชั่นดีๆเดือนนี้นะคะ และใครที่ดูมาถึงตอนนี้จบถึงวิดีโอนี้มีส่วนลดให้เธอ300 บาทแคปหน้าจอนี้ไปนะคะ จากโปรโมชั่นปกติ แคปหน้านี้ไปนะคะ แล้วก็ไปขอส่วนลดที่แอดมินใน @englishsmile ได้เลยค่ะอ่ะ ขอบพระคุณนะคะ ทุกคนที่ติดตามมาถึงตอนนี้ ได้ฝึกใช้ ได้ฝึกพูด ได้ฝึกออกเสียงไปพร้อมพลอยนะคะ ก็หวังว่าคุณจะเก่งขึ้น หวังว่าคุณจะมีเสน่ห์ในทุกบทสนทนา แล้วมาพบกันในคอนเทนต์ต่อไปนะคะ ขอให้มีวันที่ดีค่ะ Have a wonderful day, ladies. Bye. Don't eat too much เอาใหม่หนึ่งสอง Don't eat may my must do does it เอาใหม่หนึ่งสองสามอ่ะเพื่อนก็เข้าใจออกเข้าใจแล้วแก เมื่อวานแกกิน too much spicy salad ใช่ไหมต่อค่ะทุกคนอ่ะ Better late than never. Better late than เอาใหม่หนึ่งสอง She felt terrified <laughs> ลิ้นพันกัน เอาใหม่หนึ่งสองสามสมมุตินะ ว่าเธอเนี่ยถูกปฏิบัติไม่ดี เมื่อกี้พูดอะไรวะ ลืม <laughs> เอาใหม่หนึ่งสองสามอ่ะ She felt terrified. She felt terrified. อ่ะ ต่อไปนะคะ She was willing to let go of it. She was หนึ่งสองสามเนี่ย เหมือนกันนะคะ ถ้าตอนเช้าเนี่ย มีใครทำอะไรไม่ดีนะ If you had been treated badly, okay, because someone had passed the wind เอาเลยเดี๋ยว ประโยคมันไม่สวยเลย เอาใหม่หนึ่งสองสามหนึ่งสองสามอ่ะ เปลี่ยน she เป็น I. I wasn't หนึ่งสองสามอ่ะไม่ไปอ่ะ อ่ะ ต่อค่ะ ประโยคต่อไป อ่ะ หมดแล้วนี่หว่า <laughs> กลับมาก่อน อ่ะหนึ่งสองสามเออ ถ้ามีคนอยากไม่ หนึ่งสองหนึ่งถ้ามีคนอ่ะหนึ่ง